สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋อีกครั้งนะคะ กับช่อง ฟอร์ด เก๋ Channel ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่กับเจ้า Next-Gen Ranger เป็นรุ่น สี่ ประตูนะคะ ก็รุ่นย่อยนะคะ เป็น เอ็กซ์ แอล บวกหรือ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาของที่ ฟอร์ด ตั้งจำหน่ายนะคะ ของคันนี้นะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ในส่วนของรุ่นนี้นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีด มีแต่เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ไม่มีนะคะ ในสีนะคะ มีทั้งหมด สี่ สีนะคะ ก็สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีใหม่นะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ ในส่วนของตัวรายละเอียดออปชันนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ เรามาดูทางด้านหน้าก่อนเลยนะคะกระจังนะคะ ก็จะเป็นกระจังสีดำด้านนะคะ แล้วส่วนในตัวของโคมไฟนะคะ ก็ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะคะ ก็จะเป็นโคมไฟมัลติรีเฟลกเตอร์นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกไม่มีนะคะ แต่ก็มีตัวเบ้านะคะ ไว้รองรับในการติดตั้งเพิ่มนะคะ แถมในตัวของ ข้างล่างนะคะ ยังมีตัวของเอ่อห่วงลากจูงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านข้างกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ มาจากโรงงานเลยนะคะ สามนิ้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กและยางนะคะของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ก็จะให้เป็นแม็กสิบหกนะคะ ส่วนไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ สองห้าห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ก็เป็นแม็กอลลอยนะคะ ก็ในส่วนของแก้มข้างนะคะ ก็จะ เขียนคำว่าเทอร์โบนะคะ อันนี้เป็น single turbo นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะของตัว XL Plus นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะที่ตัวกระจกด้วยนะคะ แล้วก็สามารถยังปรับนะคะ ไฟฟ้าด้วยนะคะเอามือจับนะคะก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดนะคะ ก็จะเป็นบันไดสีดำด้านนะคะ ออกแบบนะคะ ดีไซน์ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งเป็นขอบกันกระแทกนะคะ พร้อมทั้งไว้รองรับนะคะ ในการที่ลูกค้าสามารถนะคะติดตั้ง roll bar นะคะ ก็ยังมีตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะก็จะเป็นออกแบบดีไซน์ใหม่ แล้วก็เป็นไฟ multi-reflector เหมือนกันนะคะ แล้วก็ในรุ่น XL Plus นะคะ ไม่มีกันชนท้ายนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ก็อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านภายในตัวรถกันค่ะว่ามีอะไรบ้างคอนโซลนะคะของ XL Plus นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยตัดนะคะด้วยสีเทานะคะ เพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวรถด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบสัมผัสนะคะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ในตัว Sync โฟร์ เอ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะคะ Ford Pass นะคะ ก็ในตัวของ Ford Pass นะคะ ก็ยังสามารถล็อกและปลดล็อกรถนะคะ จากระยะไกลได้นะคะ แล้วก็ยังสามารถดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็สามารถค้นหานะคะ ศูนย์บริการนะคะ ทั่วประเทศเลยจากแอปพลิเคชันของตัว Ford Pass นะคะ แล้วก็ในตัวของช่อง ยู เอส บี นะคะ มีให้นะคะ หนึ่ง จุด แล้วก็ชาร์จไฟ Type C นะคะ มีให้ หนึ่ง จุด แล้วก็ในรุ่นของ XL Plus นะคะช่อง Wireless Charge ไม่มีนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ก็เป็น แปด นิ้วนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะของ XL Plus ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ฟอร์ดให้พวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยบอกแล้วว่าจัดเต็มให้เลยนะคะ ก็มาพร้อมกับถุงลม หก ลูกนะคะ มีระบบนะคะ ป้องกันล้อล็อกก็ เอ บี เอส นะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ EBD นะคะ แล้วก็ยังจะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ แล้วก็มานะคะ XL Plus จะเป็นกุญแจนะคะจะให้กุญแจสองดอกนะคะ เป็นรีโมทหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็เป็นกุญแจธรรมดาหนึ่งดอกนะคะแล้วเป็นสี่ประตูยกสูงนะคะ ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ให้ไฟออโต้มาแล้วนะ เพิ่มความสะดวกสบายนะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ จากที่เก๋นะคะ พาชมรอบคันไปแล้วนะคะ เรียกได้ว่านะคะ XL Plus สี่ประตูคันนี้นะคะชั่นจัดเต็มนะคะ ในราคาสบายกระเป๋าเลยนะคะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เก๋ฝากช่องทาง YouTube ของเก๋ด้วยนะคะ ฟอร์ดเก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ